สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีเลขเด่นแม่นๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแนวทางเด่นล่างมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เด่นล่างงวดที่แล้วนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคมนะคะ เด่นล่างแอดมินให้ไป 6 กับ 7 นะคะ 6 กับ 7 ก็ปรากฏว่า เด่นล่างออก 79 นะคะ ก็เข้าที่ 7 นะคะ แต่ตัวประกบไม่เข้านะคะ จับคู่ไม่เข้าค่ะ ก็เข้าแต่ตัวเด่นนะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางสถิติของเด่นล่างมาฝากท่านผู้ชมค่ะ แอดมินที่จริงอ่ะเข้ามาเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่แอดมินทำมาแค่นี้เฉพาะปี 67 นะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 66 ให้ 89 ก็เข้าที่ 89 นะคะ วันที่ 17 มกราคม 67 นะคะ ให้ 56 ค่ะ เลขล่างออก 61 นะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ ให้ 0 กับ 1 นะคะ ก็เข้าไปที่ 09 ล่างนะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ให้ 4 กับ 5 ก็ปรากฏว่าเลขล่างเข้า 4 3 นะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ ให้มา 6 กับ 7 ค่ะ ก็เข้าไปที่ 79 นะคะ เลขออก 79 นะคะ ก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ วันอาทิตย์ วันที่ 3 วันนี้วันที่ 3 มีนาคมนะคะ เด่นล่างงวด วันที่ 10 ประจำวันที่ 16 มีนาคมนะคะ เด่นล่างนะคะ 16 มีนาคม 67 นะคะ 4 กับ 5 ค่ะ รอผลนะคะ วันที่ 16 มีนาคม 16 มีนาคมนะคะ 4 5 ค่ะ 4 กับ 5 นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีตัวประกบที่แม่นๆก็สามารถนำมาประกบช่วยแอดมินได้เลยนะคะ มีตัวเลขที่ แม่นๆก็มาแนะนำแอดมินด้วยนะคะ รอดูผลนะคะงวดวันที่ 16 มีนาคมค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะจับคู่ให้นะคะ ตัวประกบนะคะ ตัวประกบ 0 1 แล้วก็ 3 ค่ะ จับคู่ค่ะ จับคู่ 40 41 43 50 51 แล้วก็ 53 ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่แอดมินจับคู่ให้ก็สามารถนำไปจับคู่เองได้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขแม่นๆ ก็มาแนะนำแอดมินได้นะคะ มาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะ เป็นแนวทางของแอดมินนะคะ เด่นล่างค่ะ เด่นล่างงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะคะ 4 กับ 5 ค่ะ ตัวประกบนี่แอดมินยังหาตัวประกบที่แม่นยำไม่ได้นะคะ ตัวประกบ 0 1 แล้วก็ 3 ค่ะ จับคู่ 40 41 43 นะคะ 50 51 แล้วก็ 53 ค่ะ เน้นๆที่เลข 4 นะคะ ถ้าท่านผู้ชม กลับด้วยนะคะ เป็นตัวเลขไม่มีหลักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าแอดมินพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามคอยชมให้กำลังใจในทุกๆคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ